อ๋อครับผมมื้อนี้ มาตามอัลบั้มที่เท่าไหร่คือเสีย
ชุดที่สี่ครับ
อัลบั้มชุดที่สี่งวดบางหันเขาเต็มเต็มนี่เนาะเสียเนาะ
ครับ
โอ้ยอ่อนสั่นเนาะเพิ่นให้กวาดหมู่พุ่นเสียจวน
ไอ้วันที่10
เพิ่นเห็นเลขคักๆเพิ่นว่า เขาเป๊ะเนาะครับ ถือกหลายเป็นเนาะเสีย
ครับครับ
ถือบ่
เออสวัสดีครับครับ
ครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับ
มาตามต่อเสี่ยจวนนะครับเนาะ
เดี๋ยวออกอัลบั้มชุดที่สี่ป่ะ
ครับผม
สี่บ่เสียเลย
ชุดที่สี่เนี่ยชุดที่สี่
ค่ะ
ชุดที่สามกะ
ถล่มทลายบ่
กะ ได้อายุได้ ซื้อฝันเห็นตู้กุ้งตู้ปลาเนาะ
ครับผม
เออตู้กุ้งตู้ปลาเห็นบ่ที่ผมมาตู้ปลา396 ตู้กุ้ง 398
ครับผม ครับ
แต่ไม่มาตรงกันทั้งนาผมก็สงสัยว่ามัน39 39ทั้งสองตู้
ครับผม แมนแมน
เออผมก็ซื้อ39 38 98 98กับ38ตัวนักกว่าหมู่
โอ้
ตัว39น่ะ ตัว39กับบ่หนักปานนั้นซื้อไป20,000
ครับผม ตัวละบ่
ตัวละ20,000 ตัว39
โอ้ ตัว20,000
เออก็หมื่นละ700,000ได้นะมันได้20,000
โอ้ หมื่นละ700,000
ล้านสี่
7 2 14 โอ้ล้านสี่ครับผม เงินล้านแตกแล้วครับ
ย่ามันฝันแม่นก็คือแม่นก็คือเข่าก็คือถือดีเพราะปีนี่แม่
เนาะ
ปีเลยเด้
หมดปี
เอาอัน นังเกียบเราว่าตั้งแต่70
ครับ
ก็ได้ว่าละแล้วก็มาได้95
ครับ
ศูนย์อีกละเสีย
เก้าบออะไรเอาตรงๆมาเนี่ย
อ่า
เออ70 95 97 39 ได้
ครับผม
ปีนี้สิมันถือว่าปีเป็นสร้างแท้
โอ้ยว่าแต่ <laughs> ต้นปีนี่ถือกตลอด
ตอนนั้นวันที่อันไก่เคี่ยงก็ได้
เสียก็ได้มาแล้ว
แต่กี้ว่าเคยถือจังจะถือดีดีใช่ไหม
โอ้ยตก
เป็นจังซั่นเนาะ
ตกวางดวงเฮงเนาะเสียเนาะ
เออ
ปีนี้เนาะ
มัน ลามันวางดวงเฮงก็คือว่า
ครับผมดวงเฮงดวงเฮงล่ะ
ซื้อยังได้ก็ถือ
ฝันแม่นพร้อม
เออเมื่อฝันได้อีกเรื่องก้อนมือมาที่ดอกเดียวว่า
ครับผม
30ผมก็ได้เรื่อง
70ครับผม
ผมซื้อบ่ถือ แต่มันถือก็ว่าตัว MC อีกแล้วเนาะ ผมซื้อบ่กลับ30
โอ้ย
เสียส่งมาให้แอดมินอยู่70กับ30
ครับผม
ครับฝันว่าเขามาซื้อที่คืน30ไร่ เออมาขอซื้อที่คืน30ไร่
ที่มาของคุณ
เออเขาได้ซื้อได้30บ่กลับพี่น้อง
โอ้
ทั้งบนทั้งล่าง
แม่แล้วมันกลับก็จะได้หลายอีกแล้วคนก็จะว่าตัวเอาคนอีกแล้ว
<laughs> อืม
เออเพราะว่าได้อีหลีครับได้อีหลี
อืม
30ผมซื้อ30 70ฟันขึ้นสุดท้ายวันที่14
ค่ะเสียส่งให้เจี๊ยบเดือนวันที่1
ครับผม อืม
ครับเออวันที่31ว่ะ
วันที่ เท่าไรที่มันออก
เออวันที่15ว่ะเหรอ
อืม
15 15
วันที่15
เออละ
15เนาะมันออกแค่มื้อเช้า 16
อืม
เออเนี่ยมันแม่นก็คือแม่นโหดเนาะ
เนาะโอ้ยแม่นถือสุวัสดิ์ว่าหาเงินล้านล้านสี่ครับผม
อืม
ล้านสี่ค่ะเสีย
เออ
ครับล้านสี่แสน
ฟังชัดๆนะครับล้านสี่
แล้วก็เพิ่น 400,000
อืมอืม
กับ 400,000ล่ะแต่มันออก38กับ39 บัดนี้เขาจะจ่ายเหมือนไปบุ
อ่า อืม <laughs> เออโอ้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 
งวดนี้ออกอัลบั้มชุดที่4เนาะ
ครับผม
เอออัลบั้มชุดที่4เพิ่นฟังก่อนว่าอันนี้ก็ผ่านไปแล้วเนาะ
อ่า ครับผม
แต่ FC เพิ่นถือกับจักงวดเด้จังซี่นะ
อ่าอ่าอ่า
คืองวดนี้ฝันว่าไปเก็บผักหวาน
เก็บผักหวาน
ไปเก็บผักหวานเป็นฮ้อนแล้วไปนั่งเศร้าเมียอยู่ใต้โพดเนาะ
อืม
นั่งไปนั่งมาเลี้ยวเห็นเห็ดบ่
ครับผม
มองเห็นเห็ด
เห็ดห้าดอกเห็ดปวกเนี่ย
โอ
ห้าดอก
เห็ดปวกค้วามบ่ค่ะเสีย
ครับจูมูลูมิลีเอ้า
อืม
กูมาเก็บผักหวานกูจะได้เห็ดอันนี้ครับ
อืม
บัดนี้ผมก็ใส่กระเป๋นักเรียนนี่
อ่า
เออเป้ให้นักเรียน
ครับ
กระเป๋าน่ะ
ค่ะ
บัดนี้เขาเรียกหัวซิปอยู่ๆเขาเลยเอาใส่ ได้ห้าดอกแล้วเอามันก็บ่มีอีกว่ะ เขาเลยเลี้ยวไปแล้วคุณเห็นอีกหกดอกว่ะ
อืม อ่า โอ้อีกฟังข้างบุญก็มีอีก
หกดอกเดี๋ยวพอดีก็ไปต้มยำใส่ไก่ก็น่าไก่พี่วานมีอยู่ว่าซั่น
อืม
มันนี่คือเห็ดออริจิตไปจังซี่นะ
<laughs>
เป็นจูบูลูมิลีนะเขาเรียกว่าเก็บใส่กระเป๋า5กับ6แล้วเนาะเพราะว่า
ครับผม อืม
ผมมาใส่กระเป๋าเนี่ย
อืม
กระเป๋านักเรียนเขาได้ตีกระเป๋าเป็น8เด้อ
โอ
กระเป๋าเป็น้ 8
เราได้ตี
อืม
ห้าเอาหาดอกก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะ
568งามบ่
อืม568
568บ่ค่ะเสีย
เออ
อืม
สวยบ่งามบ่
โอ้งามครับงาม
ให้ FC พิจารณาเบิ่งเด้อ
อืม
หามันฝันตรงกันเนาะ
ครับผม
นี่มักก็จังเอานำจังซี่นะ
อืม
อย่าให้ถือหมดทุกคนล่ะครับด้วยใจจริงของผมอยากให้ถือหมดทุกคน
ครับผม
อย่าให้ FC เพิ่นร่ำรวยร่ำรวยจังซี่นะ
อืม อืม
แต่ว่าบัดนี้ผมก็ว่าคืนว่า ผมยังมาแกงใส่ไก่คือมันจะเป็น เอาอีกตัวนึงเนาะ569นำเนาะ
เออ
เนี่ยผมเอาใส่กระเป๋ากระเป๋าแล้วผมตีเป็น8ครับ
อืมไก่ ครับผม
เออว่าจะไปแกงใส่ไก่แหม่
อ่า
ใกล้เป็นเก้าบ่ค่ะเสีย
แม่เราได้ตี568กับ 569นี่คืองวดนี้อีกออก 56อีกซะละ
ครับผม <laughs>
<laughs> เป็นสั้นเลย เนาะ
เออ
ประเดี๋ยวฝันหลายขึ้นแล้วผมก็ว่า คืนว่ามันจะเป็นจังได๋นะมันจะถือบ่เด็กเด็กเขาไปซะ วันนี้คือมันเสียงไม้มือไม้มาเสียงเบิ่งเลย
ค่ะคืนต่อมาอีกค่ะ
ครับผม
ฝันว่าขาคนตายอีกแล้ว
อ่า
อืม
อืม
ฆ่าคนตายผมเอาปืนผมยิงเขาเขาจะมาทำลายผม
ครับผม
ผมเลยยิงเขาตายอยู่หน้าบ้านผม
อืม
ผู้ชายสองคนตายเหมือนผมยิงผู้ละสองนัดเข้าหัวใจเลยครับ
โอ้ยเอา
ว่ามันเรียกสีเขาแล้วบ่เหรอ
เออ
คือว่าก็เพิ่นบอกผมปานว่าอะไรนะผมว่าปานว่าขางูเนาะ
ครับผม
แล้วตีงูจนตายโอ้เรียกเขาแล้วล่ะพี่น้อง
อืม <laughs>
เฮ็ดซะ
เออแต่อันนี้นี่
ลองจัดเบิ่ง
ปืนยิงเขาตายพร้อมอยู่หน้าบ้านพร้อม
ครับผู้ละสองนัดสี่นัดผมยิงครับ
อืม
อะไรผมเรียกว่า
อืม
เพิ่นว่าคือเฮ็ดเจ้าคือไปฆ่าใครเจ้าเอาใครจะมาทำลายผมเนาะผมก็ยิงตัวนั้นเนาะ
เออป้องกันตัวเตี้ย
ป้องกันตัวดิยิงผู้ละสองนัด
ยิงสองนัด
อืม
หนูว่า นั่นปืนลูกโม่ของผมมีหกผมใส่หกลูกแต่ผมยิงผู้ละสองนัด
ครับผม
ผมเลยตีว่าผมยิงออกไปสี่นัดผมว่า
อืม
เฮ้ยเป็นเลขล่าง84เห็นบ่นี่ละนี่ละ
<laughs> เออปืนเป็นแปด
อ๋อทั้งบนทั้งล่างเนี่ยจะสร้างให้ทั้งบนทั้งล่างใช่ไหม
<laughs> โอ้
FC
เออ
ลองพิจารณาเบิ่งเด้อถ้า มักก็จังเอาเนาะ
ครับผม
มันว่าเขาบอกว่าให้นำเอานำเอา
อ่า
บ่มีทุนเด้
อืม
ก่อนที่ลงทุนให้พิจารณาเบิ่ง
ครับผม
ให้มีสติจังซี่นะ
อืม
ให้มีสติว่า เขาบอกว่าจะให้ซื้อหมดแต่มันบ่ได้กำไรเด้
ครับผม
แม่นบ่ล่ะ ผมซื้อเลขนะไม่เกิน9ตัวครับสมมติว่าอีนี่ก็บ่เกิน9ตัว10ตัวมา
ครับผม
เอาน้องเจี๊ยบนี่เนาะ
ค่ะ
สมมติว่ากลับไปเนี่ยมา5669
อืม
5มา
ครับผม
ค่ะ เอ้า
5885
เลขช่องของแอดมินตัวนี้
อืม
เออ
เฮ้ยมาสร้างว่าเป็นตัวนี้
นี่เด้อ หรือว่าเอาของน้องเจี๊ยบบ่เนาะ
เออ
โอ้ยสาธุ
อืม
มันก็เป็นไปได้แม่นบ่กลับไปกลับมาก็บ่เกินอันนั้นคืออันนั้นคือบ่ครึ่งวันว่าหนึ่ง369กับ368
ครับผม แม่นแม่นแม่นมีซ้ำนั่นหนึ่งเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
เออ
เลขตู้ตู้ปลา
สามเออสามเอ้ยก็เข้าไป396
3398กับ396
ในร้านกลับไปก็เป็นเลขเก้าตัวนึงเนาะ
ครับผม ครับผมตู้ปลาตู้กุ้ง
ตัวป่าตัวอันนี้ก็คือกันเนี่ย 568 569
อืม อืม
แล้วอาจจะเป็น 5995 5885อันว่า
ก็ อ
อืมื
ม
6886 6996ไม่เป็นเลขก็ว่าหลายตัวเลย
ค่ะ
อืม
พ่อซื้ออยู่
เออเนาะ
พ่อซื้อเลยครับลองเบิ่งห้า ผม อาจจะเว้าไปห้ามันเขาเจ้าถือเนาะ คือให้ซ่อง
<laughs> หามีโชคนำกัน
มีส่วนน้ำการคือมหาเฮงกับนางเจี๊ยบเนี่ยเพิ่นเป็นสะพานบุญให้เนาะ
ครับ ครับผม
ให้บอกให้เจ้าจังสินะ
ค่ะ
ผมน่ะถูกผมไม่หวังอะไร จาก FC เลยครับ
อืม ครับผม
ผมบ่หวังอย่างจักอย่างผมบ่เอาอย่างจักอย่างด้วยใจจริงของผมน่ะ
อืม
ผมอยากให้เพิ่นได้นำกันกับผมจังสินะ
เด้อ อืม
อยากให้การต้องให้ซ่อง
อืม
มหาเฮงกับเจี๊ยบนะครับเพราะมันเป็นสะพานบุญให้เนาะ
ครับผมครับผม
จังซี่ล่ะ
อืม
ผมอยากให้ถือคู่คน
อืม
ผมว่าเพียงเรียกจากเม็ดซื้อเอาโลด
<laughs>
ซื้อเอา
ซื้อเอาโลด
เออ
ไม่ได้ซื้อเอา
ซื้อเอาโลดเด้อ
อืมอยากได้ซื้อเอาเด้อ
ผมว่าเพียง
อืม
แล้วก็ยังไอ้มีสติก็ได้ซื้อ
อืม
อันมากจังเอาเด้อันบ่มักก็อย่าไปปืนเจ้าของจังซี่นะ
ครับผม
อยากให้
อืม
FC มาถืออีหลี อยากให้เพิ่นร่ำรวยเศรษฐกิจแฮ่งบ่ดีแม่นบ่
ครับผมโอ้ยยาก
มันช่วงโควิดแม่นบ่การหาเงินบ่คือกับแต่ละครอบครัวน่ะ
อืม
ผมอยากให้ FC เพิ่นถือแก๊กเทียนำผมถือเลข3ตัวจังซี่นะ
อืมอืม โอ้ยว่ากันผู้ใดซื้อนำก็ถือคือเก่าล่ะเสีย
แม่นอยู่คนเบิ่ง
มันมีส่ำนั้นหนึ่งเลขมีส่ำนั้นหนึ่งเนาะ
แม่นเขาเจ้า
เลขเสีย
เออมันสิ
ผมไปตลาด
เออ
เขาเจ้าก็ถามป้าที่เชี่ยที่ได้หลายอันผมก็อายเพิ่นเนาะหลายล้านว่านี่ ผมบ่ได้หลายดอกกันดอกแล้วเขาเจ้าได้ล้านกว่าบาท
เออ โอ
เขาเจ้ายังบ่จ่ายผมอยู่เด้ว่าซั่น
้ เออ
ผมได้เวลา300,000แล้วเพิ่นเขานัด
FC บอกสู่ฟัง
ครับว่ากันที่ตลาดเทศบาล
โอ้ยเขาเจ้าก็ด่วนนำคือกันเจ้
อันนี้เฮียปันไปปันไปยังบ่บอกไปเลยผมว่าไม่บอกนะครับบอกความกัน
เออ ครับผม
ปล่อยที่นี่ค่ะท่านผู้ชมฟังดีๆค่ะ
รู้ รู้ไปพร้อมกัน
ต้องปล่อยพร้อมกัน
ครับผม
อะไรนะให้เพื่อเฝ้าซื้อก่อนเด้อ
อืม
ห้ามไม่
มัน
<laughs>
ได้ถึง
จะอั้นบ่
ห้ามไม่ถึงเลขเพิ่นอีก
เออ <laughs>
ห้ามอ่าน
เออเจอเด็กดังอีกเจ้
เจอเลขดังอีกครึ่งวันก่อนผมซื้อตั้งแต่วันที่14นะครับ
ครับผม
20,000 บาทน่ะที่ผมได้
อืม
วันสุดท้ายซื้อบ่ได้
ครับ
วันที่เลขออกซื้อบ่ได้แล้วเขาคืน
คืนหมดครับ
ผมนำอีกอย่างละ200ตัวเขาเอามาคืนเขาเลยให้อีก40ตัว
โอ
ก็เล้ยได้ 40,000อีกอยู่ได้ซื้อมาอีกนี่
อืม อื
อื
ม
ตั้งหากอันนั้นค่าจิ๊บจิ๊บอันนั้น
ม
<laughs>
ก็อยากผมเสียใจให้แล้วแบ่งให้ 40,000ใช่ไหม
โอ้
ครับ
สิว่าขึ้นเบิดก็บ่ได้ติเลือดเสีย
แม่น ผมซื้อ
เออ
จวนเนาะ
น้ำเพิ่น
เออ
ซื้อน้ำเพิ่นงวดละแสนเจ้าละแสนละแสนละแม่นบ่ล่ะ
โอ้
มันก็ต้องให้ผม
ครับผม
แล้วเตรียมมาแล้วผมก็ได้อยู่นะแต่มันได้หน่อยจังซี่นะ
อืมอืมอืม
คือเนี่ยเขาจะไปซื้อที่ภาคใต้เขาจะซื้อเลยนะ
อืม
จังซี่นะ ผมมักล่ะครับ8448เนาะ
อ่า
เลขล่างเป็นเลขล่างเนาะ
เลขล่างบ่คะเสีย
อ่า
อันนี้ผมคิดว่ามันเลข3ตัว
อืมต้องเป็น
มันอาจจะเป็นบน
เนาะสามตัวเนาะ อืม
ว่าลองถือเสียเนาะร้อยคูณร้อยเขาจะใส่ไอ้ FC มันถืออยู่เลยนะ
<laughs> เออ อันนี้เฮียทั่วประเทศแล้วเต้
200 ก็ได้เป็นแสนเลยนี่
โอ้
ว่าล่ะ
ยบ่แน่ละครับ
จัดไอ้ได้568
<laughs> เออ
569เรียกว่าฝันดีอยู่ฝันว่าได้ขา
เออ อืม
วันผมก็ฝันว่าขางูวันนี้ฝันว่าขาคนคือไม่ได้ไหล
ขา ขาคนเลยดิสองคนเนาะ
ยิ่งเข้าไปเพราะมันมีอายุแล้วเด้
คนสองคน
อืม
ผมยิ่ง
อืม
ทั้งสองคนเลยคือแต่หัวใจไหม
ครับ โอ้ย
ว่าเลขเพราะว่าจะมี8อ่ะ
เสียว่าไม่แปดแต่ปืนติ
อืม
แม่ผมมั่นใจว่าเลขมี8นะครับ
อืม
บัดนี้ว่าเฮ็ดเนี่ยผมก็เลยเอามาเติมกันนะว่า
เออ
ใส่กระเป๋าแบบเกียบนี่แหละกระเป๋านักเรียนน่ะนะ
ครับ
อืม
อืม
เก็บแต่ เอาใส่อย่างนะ
อืม
ขึ้นมาจะเป็น568ล่ะครับ
ครับผม
ตัวมั่นใจ568 เลขล่างแล้วก็84 อันนี้ไหนวันนี้ไหนวันนี้
เออ เออ เน้นเน้น
เน้นเสียเน้นมา
568ล่าง 84 ครับผม
แล้วก็84 ครับป้าคือเป็นจะสร้างอัลบั้มชุดที่4
<laughs> อ่าอ่า
อัลบั้มชุดที่4ให้ FC ผู้ขาได้หลายๆเรื่องว่าจะใครคนใด
อ่า อืม ครับผม
จัก200 บาทเนี่ยบ้าก็ยังพี่แห้งเนาะ
อืมโอ้ย
อะไรแสนหนึ่งอย่างสินะ
คุ้มเลยล่ะครับเนาะ
เลขล่างออก 84 เลขบนออก 568
อืม
ก็ได้ได้หลายเนาะ
ครับผม
ลองเอาไปพิจารณามาด้วย FC เด้อ
ครับผม
ยังไง FC เพิ่นพิจารณาเบิ่ง มักกะจั่งตาม
ครับผม
ถ้าชอบเหมือนผมก็ตาม ถ้าชอบตามก็ทิ้งไปเนาะ
<laughs>
บ่ยากนะครับผม
เออ
เลขมันบ่ได้ออกงวดเดียว งวดนี้บ่ถืก เอางวดใหม่จัดให้ใหม่
เออ เออ
มันบ่เซา บ่เซาคือ
เออ มันบ่เซาออกเตี้ย
เออ มันบ่เซา บ่เซา เออ มัน
เออ
เออ ตัวผมมัก 568 เนาะ
ครับผม
ให้ FC เพิ่นพิจารณาเบิ่งเด้อ
เออ
ก่อนลงทุนให้มีสติครับ
ครับผม
ก่อนมีสติ อย่าไปยืมคนมาซื้อ อย่าไปขายเขามาเล่น ถ้ามีเงินเจ้าของเหลือจั่งซื้อจังซี่
ครับผม
คือผมเนี่ย ผมมีทุนแล้วเนาะ
เออ
ได้หลายอีหลีเนี่ย ถืกดีดี ถืกดีดีครับ ถืกมาตั้งหลายแล้วเนี่ย
เออ
ตั้งแต่สี่งวดซ้อนนี่ก็
ถืกแล้ว
70 95 97 ตรงๆ เลย
ครับ
หกตัวก็โดนมาแล้ว
38 เออ ได้
หกตัวก็โดนมาแล้ว
เออ
เออ ลอตเตอรี่ เออ ใกล้เคียงเนาะ งวดนั้นเนาะ เขายัดใส่
โอ้
ตลาดที่ถูกมาก็ได้ก็ได้เนาะ
ครับผม
ว่านี่ไอ้ FC ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ลองเขียนให้มันงามๆ ตัวใดมันสิเข้าเสี่ยงเบิ่งก่อนเนาะ ให้มันเสี่ยงเบิ่งก่อนมื้อนี้
ครับ
มื้ออื่นซัดเลยให้มันเข้า ครับ บ่ปานนั้นก็ถิ่มมันเลย เออ มันมีหลายเจ้าหลายสำนัก แล้วแต่สิมักเนาะ
ครับ
ถ้าผู้ใดมักผมก็เอานำผม หาลางเทื่อผมให้ไปหามันถืกจังซี่เนาะ อันว่าล่ะ ผมอยากให้ถืกอีหลี อยากให้คนถืก อยากให้ได้อีหลี บอกเลขมาผมอยากให้ถืกอีหลีครับ ที่บอกเนาะ อยากให้เพิ่นได้ อยากให้เพิ่นมีอยู่มีกิน เศรษฐกิจแฮงบ่ดี แม่นบ่ จังซี่แล้วบ่ต้องไปเข้าคิวกันเอาเลยเฮา เอาก่อนหมู่เลย 568 เลขล่าง 84 ครับ
เออ ย้ำแล้วย้ำอีก ตามนั้นนะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแนวทางจากเสี่ยจวนเนาะครับเนาะ เพิ่นเอาเลขมาฝาก FC มักกะจั่งลงทุนเนาะครับเด้อ คันมักกะจั่งลงทุน คันบ่มักกะผ่านเนาะ เสี่ยเนาะ
ครับ
เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ FC ครับ เราไปเรื่อยๆ ครับ FC ด้วยครับ ครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ